อ๋อ อ๋อ เอาแล้วจังว่าคันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้จงมาปกมาปัง จงมากาง มาเลื่อมยามลำร้อง โอ ละนอ พระคุณเอ่ย
พระคุณเอ๋ยพระคุณเอ๋ย
พระคุณเอ๋ย
มานี่อ่า เดินก้อน
ละแม่นว่าคุณนายขันสาธุเด้อค่ะขอย่อมือไหวคุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาสาละนออาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าทวินไว้วางเสียนเทียนขันหาขอนิมนต์อปองของอาจารย์สั่งไว้เติมต่างเติมแถมขอนั่นแหละคอยแนมน้ำข้าเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอ เด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยามเบาอย่าจนอีกอย่างหนึ่งฝูงบุคคลมานี่คณะนาหน่อยใหญ่ไผได้ยินเกายองข้างอู่น้ำขอนั่นแหละคอยจำใจน้อมถนอมคุณเพียนพางบางทีเด้อบางทีเด็กหนุ่มน้อยสาวแสแก่สมขอนั่นแหละคอยจิขจอดลมหลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณพระสงฆ์องค์กานี่มุสามเณรน้อยมาคอยลิงเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอในคณะมือนี้สิลำแย่งแข่งขันขุดหนักนั้นมวนอยู่ในดินอีคุณสินเนี่ยสนอคุณธรรมเวทมนต์ก่อนตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกสิ่งเป็นคาราพระเจ้าดังว่าวอรหันต์ไว้ทุกสั้นละคุณพ่อบิดาคุณครูบาอาจารย์นอเจ้าเน้นมุเทเนธรรมพระสยามผู้นั้นเวสภูมิเป็นใหญ่มือนี้เด้อค่ะประดับดอกไม้บูชาไหวแก่นทำทุกสิ่งลำสาโลศักดิ์สิทธิ์คอยมานิมิตในกระตุนโตค่ะคุณครูบาอาจารย์นอคุณอ คุณอคอยนำมาซอยอย่าได้โตกำต้อยถอยละท่าเสียถ้าเสียไปถอยละถ้าเสีย
อาจจะประมาณนิดนึงนะคะเงาเด้อลูกเด้อ เงาเจ้าว่าหยังบ้างมังหันบ้า อะไรลูก <laughs> นั่นแหละล่ำให้มวนคือไอเด้อยินบ่ อ่ะอีกก้อนหนึ่ง
คุณนายคันเลียวเห็นหน้าบ้าผู้มาฟังลำสงามกูงามคองงามของและทะเลชายเอ่ยมีผู้จองแล้วบ่ขอเกี่ยวแน่สายแสนเสียดายลูกชายของใครอยู่บ้านไหนน้องขอไปได้คนหรือหากว่ามีสนอีน้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตา เอ้ยตาเจ้าผู้ตาวันจะอำมีแฟนประจำแล้วบ่นอพี่มีก็มีอยู่บ้านบ่กลัวยานสำแฟนขอโทษแทนถ้าหากแฟนคุณมีน้องรักพี่จึงได้มาขอวอนวอนไหลแท้บ่เลี้ยวแลมาลำเลือน้องเป็นบ่ลำอาชีพพ่อสำเนียโตเจ้าบ่สนรอสองคนมาตั้งแต่นานๆรอสองคนมาตั้งแต่นานๆอดสงสารนางลำจังผู้มาวอนเกี่ยว ใจเดียวไม่มีเลยรัก ใจเดียวไม่มีได้รักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของน้องยังโสดได้โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้องไม่ปริญญาจะพอส่งเรียนลำจบสันตำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มีน้องรักพี่หรือหากบ่พอใจใกล้หรือไกลก็คนไทยเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกชายจะให้นางนอนกินสินสมสางขันม้วนมังแต่เก่านางสิมอบให้เจ้าเบิดเกี่ยงสุอันทางเด้อพี่จังว่าทางน้องนี้ยะแต่พี่มีเมียยะแต่เสียของดีให้พี่ชายไปจอย เมียมีเมียพี่ต้องมาเมียมีเมียพี่ต้องมาแต่หากเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี ลำก็รีบลำเสียเอาลำนี่ก็รีบลำเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียเป็นอำไปไหนลูกเมียเป็นอำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย มาเอาก็รีบเมาเสียเอาเมานี่ก็รีบเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินมวนเบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินมวนอย่าสวนบ้าก็หัดจากเมื่อบานแต่งดองไปเมื่อบานแต่งดองสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้นนะ
เอออ่าเต็มเสียงดีนะคะเออ บ่ห่วงเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นมี ทุนนะคะในการล่ำอยู่แล้วนะคะ พลังเสียงนะคะก็เต็มนะคะเออค่ำกับมานะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวลองล่ำใส่ดนตรีเบิ่งหรอก
ซื้อให้รักรีโววันนี้